กำเลย โอ้ยกำเกี่ยวกำโอ้ยกำกับเขาแล้วโอ้ย เอา
เอาละจะวางเลยเนี่ยเอาน้ำมันเออจับมาข้ออยู่แล้วนี่
อ้วนเดี๋ยววะ
ยกโก้ยกโก้ยกโก้เนี่ยเอา สวัสดีครับเต็มวิถีอีสานครับผม
ครับพ่อสมุนวิธีอีสานเก่าครับผม สวัสดีครับพ่อดาววิธีอีสานครับผม
ลุงเขียววิถีอีสานครับผม
ครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับพาพี่พี่น้องมาเหมาสระพี่น้องครับมือนี้ก็ได้พี่น้องครับมือนี้ก็อยู่ที่สระหน้าของ ท่านเฉียวพี่น้องครับผมมือนี้ก็เลยมาเหมาสระเพิ่นนะครับเนาะ สำหรับสระด้วยนี่พี่น้องครับเขากับเหมาในมูลค่าสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องครับกะ บ่รู้ว่าจะมีปูมีปลาท่านใดนะครับเนาะเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็พากันมาสำรวจเบื้องแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อน้ำมาจากตื้นพี่น้องครับเราบ่รู้ว่าจะมีป่าบ่น้องคุณพ่อสมบูรณ์เนาะ
แม่นครับผม
พ่อสมบูรณ์เบื้องหน้าแล้วเป็นไหนครับผมจากการวิเคราะห์ของพ่อสมบูรณ์เป็นไหน
เบิ่งแล้วมันนั่งเบิ่งแต่เช้าแล้วมันก็ยัง บ่เห็นปลา บ่อนขึ้นนี่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ปานใดเห็นบ่
ยังบ่ปานใด
เป็นไหนสองร้อยห้าสิบบาทนี่คือว่าถือหรือแพง
โอ้ยก็อยากเพียงอยู่แล้ว
<laughs> แต่ว่าจากเบิ้งน้ำกันนะพ่อเนาะ
ยังเบิ่งนำกันครับผม
เอาพี่น้องครับรุ่นน้ำกันเบิ้งพี่น้องครับว่ามื้อนี้พาพี่น้องมาสูบสระสองร้อยห้าสิบบาทนี่จะเป็นไหนเดี๋ยวติดตามเบิ้งน้ำกันมึงเด้ออ่ะพี่น้องครับวันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งเครื่องตั้งอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับทั้งนี้กับทีมงานเขากะ กำลังจะพากันอ่าเก็บผ้ากับหญ้าขึ้นก่อนนะลุงเนาะ
ครับผม
เพราะว่าหญ้าจากหลายเล็กน้อยพี่น้องครับแต่ว่าน้ำนี่บ่เลิกพี่น้องครับผม
น้ำเพียงเครื่องแข็ง
เพียงหนาแข้ง อ่าพี่น้องครับตอนนี้กันแล้วโอ้พี่น้องครับผมก่อนที่จะน้ำจะแห้งพี่น้องครับก็จะทำการฮื้อซะก่อนพี่น้องครับผมเพราะว่าต้องเอาพักเอาหญ้าออกนะครับเนาะว่ายันป่าส้นพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าแห้งแล้วเนี่ยคิดว่าเอาออกยากแน่นอนพี่น้องครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับพอทางนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ย เริ่มแห้งแล้วพี่น้องครับสำหรับปลากระไรพี่น้อง อ๋อมาเนี่ย พี่น้องเบิ้งน้องจับพี่น้องครับครับปลากันเลย มกในบ่เนาะพี่น้องเอ้ยครับว่าปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลักษณะได้เนาะ ลูกเขียวไปไหนลูกเขียว เอาละบ่
หอย
ว้าว
เรา ปลา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องครับลุงเขียวเฮา ง่ายปลาแล้วพี่น้องครับผม เอาเอาหาปลาเด้อล่ะเด้อ บางไหนพี่น้องครับทีมงานกันเลย โอ้ยพี่น้องครับ มันเป็นแม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่นี่ นี่นี่เอาแล้วพี่น้องครับ เอาเก็บหอยหลายเด้อหอยนี่
รถเกีย
หาเบิ่งเอาเด้อหอยเด้อ เบิ่งน้องครับเฮาเบิ่งน้ำกันได้อเด้อ เอาจะหมานทำไหนพี่น้องครับครับแต่ว่าป่าเนี่ยก็ ยังบ่เห็นอยู่หรอกพี่น้องครับบักเกือบักค้าก็ได้พี่น้องเอ้ย เจ้าวังเจ้าเวิ้งก็ได้เงียบอยู่
เฮ้ยเนี่ย ลา ลาลาลา
รอฟังรอเฟิงกันยังบ่ได้เห็นอยู่พี่น้อง
อย่าเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปได้หลายอย่าเข้าไปเด้อ
เป็นไหนครับได้แน่แล้วบ่
โอ้ยนี่ครับ
เอ๊ะ
เออให้มันเบือนไปทางห้องไรทางนี้ก่อนเฮ้ยให้มันเบือนออกมาก่อนให้มันเบือนออกมาเลย
เอาละพี่น้องครับผมครับมันเอาละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พอได้ปนอยู่ดอกพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งแล้ว พอได้ปนได้ปนแต่ว่ายังไม่ได้ต้มเลยเบิ่งเด้อ เบิ่งไปสักก่อนพี่น้อง
เฮ้ย
อืมพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เจ๊เอาไป
มีบนเนาะพี่น้อง นั่น
โอ้ยเจ๊มาหอย
ผมมากับพ่อเดี๋ยวพี่น้องครับผมครับเนี่ย
ก็น้อย
ดีแล้ว เจ้าวังเจ้าเบิ้งนี่ก็ยังมีแล้วเนาะลุงเนาะ
บ่มีครับบ่มี
โอ้ยครับอ๋อจับเอาเลย ละ อืม เอาละพี่น้องครับเอา โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องครับเบิ่งเอา
ตัวปลากับซ้ำนี่ละ
อืม โอ้ย บอกสองร้อยห้าสิบเอ็ดเท่าแล้ว
เก็บทองเลยครับ
<laughs> ห้องโอ้ยกันเลยมา
เก็บทองเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อะ แต่ว่าเพิ่นกับว่ามันเท่าในบกทักเพิ่นว่าจะเผาว่าเพิ่นว่าพี่น้อง เอา
แม่นี่สี่แสนสองพอแล้ว
เฮ้ย โอ้
เบิดน้องครับเนี่ย
มาทานพี่น้องครับ
มาทาน
ไม่ชีดีพี่น้องเอ้ย
มิดซีรีครับพี่น้องมิดซีรีมิดซีรี
แต่อย่างเนาะ
โอ้
เก็บหอยมาละหอยเก็บหอยเล็กน้อยนั่น
นี่เอาว่าง
เฮ้ย
นั่น
โอ้ย
ก็ดุกไอ้ดุกดิ
เอาละเอาละเอาละ
ได้เอาเจ้าว่างอีกก่อน
เอานี่ละพี่น้องครับครับเจ้าว่างนี่พี่น้องเอ้ย ได้ปลาพอสองโลบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาหนูไปใส่
ลูกเขียวว่าได้สองโลบ่ครับผม
กันสองโลก็ถือว่า บ่ขาดหลายขาดคาน้ำมันกับขาดคาแห้ง
<laughs> อ่านดิ มองจะได้ก็ได้ เอา มามามา
ไปแล้วตะวันไปแล้ว
เอา เอา
น้ำที่ไหลที่ขวดดีๆเด้อบ่ดีๆเด้อเฮ้ย
เอาเอาพี่น้องครับรุ่นน้ำกันเด้อ วันนี้ก็โอ้ สมุนหลายพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้โอ้มาไม่เร็วลุงเนาะ
ครับผม
เอาละพี่น้องครับวันนี้
ซ้ำนี่ก็ดีครับ
เอาละมาฐานแล้วมาฐานแล้วพี่น้องครับ
ครับผมครับผมเอาลงดีก่อนครับพ่อ
เอาเอา พี่น้องครับผมครับวันนี้เฮา ลงน้ำกันไปแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
ไหม
มา มีบ่อยบายบ่อยบายขึ้นมาเรื่อยพี่น้องครับผมครับ ติดตามน้ำกันนะมึงเด้อ
คุ้มไม่ดีนายคุ้มไม่ดี ไรเกียร์ลงไปหมดเลยล่ะ
อืม เอา เบิ่งพี่น้องครับครับมื่อนี้ อืมอืมอืม ไปได้กับพ่อทั้งนี้เฮา แม่นหูอยู่ติ
ไอ้ เหี้ย พวกตีน
อ๋อเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ซึ่งมาจากทางไหน
เอา ขึ้นไปก่อนจะพี่
<laughs>
เร็วๆอย่าบอกมาเชียร์ เร็วๆเร็วน้ำมันสิคุณน้ำมันสิคุณน้ำมันสิอะไรลูกใจเย็นใจเย็นอย่าบอกลงมาขึ้นขึ้นไปก่อน
ในพานในพานพี่น้องเลย ถาก้อนลาถาก้อนถาก้อนเอาเอาเอา พันหน่อยพี่น้องเอ้ยคักแน่หลายวันนี้เอา
อย่าบอกไปยาม
พี่น้องเอามาครับพุ่นอ่ะ ปลากระไดพี่น้องเอ้ยอยากรียกหน่อย อ๋อปลาตักพ่อช็อตเด็ดอีกแล้วบัดนี้
ครับ
อู
แต่ว่าเสียวได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้จักเด้อครับพี่น้องเด้อ
้ ไปยังจับปั๊บเลยเนาะ
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ ลงกระเดวอยู่นี่นั่นนั่น อ๋อนั่นโอ้ได้อยู่เว้ย
โอเค ละไปแล้วครับครับเอาคุบเลยหามคุบเลย โอ้แน่นอนใช่ไหม
แจ็ค
ดึกแห้ง
เอ้
ว้า
ย
วบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยกำหัวฟิตหางเอาอีกตัวหนึง
คนน่ะคนน่ะของนี่อีกนี่
โอ้โห หยด หยดโอ้ย สี่สองมือปนันตีเลย ต้มนี้หนึ่งก็ได้เอานี่ครับผมเออโชว์คือกันแหละครับพี่น้อง
ไม่ได้รุ่นนี่รุ่นจะว่างขนาดเลย
<laughs> รุ่นเจ้าว่าง
อ๋อเบอร์น้องกันพี่น้องครับวันนี้คนน่ะ
เอาเอา
เอาละพี่น้องครับครับทั้งนั้นก็ได้
กำเลย โอ้ยกำเกี่ยวกำโอ้ยกำกับเขาแล้วโอ้ย
เอาละจะวางเลยเนี่ยเอาน้ำมันเออจับปลาข้ออยู่ด้วยดิ
อ้วนเดี๋ยววะ
ยกโก้ยกโก้ยกโก้เลยเอา จับปลากระไรพี่น้องเอ้ย เอาใส่ถุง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 
ยกโป้บ่ได้คันยกโป้ปลาหลวดรวด
มันสิบ่ได้
เออไปไป
ยกโป้ลวนเลย
โอเคโอเคโอเค อย่างเงี้ยเอา
เอาทำกันกับของของละ
ไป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 เอาใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน เอาละพี่น้องครับวันนี้เฮา เริ่มจับป่าแล้วพี่น้องเอ้ยมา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 ครับพี่น้องครับสบู่ตะคนพี่น้องครับผมครับตอนนี้ เอาไหมลุงเอาไหม โอ้ โอ้ โอ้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  เฮ้ยเอาเอาเอาตะก้อนเอา เอ้ยพี่น้องเอ้ย บอลอยากยอมเลยเนี่ยเอา อยู่บ่เอาอยู่บ่ อยู่บ่เอา เฮ้ยเราชอบพี่ตะดอกนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวพี่น้องครับจะวางจะวางจะวาง มาฐาน
คัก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 
เอาละมาดิพี่น้องครับมาดิ
จัดไปจัดไปห้วยปลาว่าสูงสิ
บอก เอาเอามองนี่นะครับนี่มองนี่มองนี่ อย่าไปเลยนี่ นี่ละ เอาละพี่น้องครับท่านนี้ก็ได้เอา น้ำกับว่าท่านในแห้งดีดอกพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้น้ำมันไม่ค่อยขึ้นพี่น้องครับผมครับ อืม ฝนเอาแล้วพี่น้องครับลุงฝนเขาก็ได้ เริ่มขั้นแล้วพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็เริ่มขั้นหาไปสักก่อนสักเนาะ
ครับผม
อ๋อ มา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 พี่น้องเอ้ยวันนี้หาปลาให้พี่น้องครับโอ้ยหาเมย มาอันขวดหานะพี่ก่อนเร็วๆขวดหาเราฟังก่อนเร็วๆ เริ่มหาเป็นหน้าเป็นตาไปพี่น้องครับผมครับนี่ วันนี้ก็ได้พานหน่อยมาพร้อมพี่น้องครับ เออละละเคลียร์ละเออ เคลียร์กันไปเป็นนาเป็นนาไป เออเห็นอย่างเยอะพันทักปะเนี่ย แปลกแน่หลายพี่น้องครับ อืมน้ำก็ว่าอยากแห้งเราพี่น้องน้ำก็ได้ อันนี้กับบักเขือเก่าขึ้นไปหลายตัวแล้วพี่น้องครับบักเขือก็ได้ อืม เบิ่งกันครับผม เออเออเอาแล้วเอาแล้วเอาเอา ว้าว ว้าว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 บักเขือไงบักเขือไง เอาเลย เอาแม่พี่น้องครับปฏิพานทัก เอาแล้วพี่น้องครับพานทักเลี้ยงให้แล้ว
คิดว่าจับได้ปะ
เดี๋ยวใจเย็นท่านมาเพิ่นลือเดี๋ยวพูดลงมาก่อนผมป่าลงอยู่พุ่นป่าเนาะ
ไหลมันก็ไม่ได้ข้างหัวน่ะ
พี่น้องครับผมครับเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ปลามันอยู่ในเงาไม้นี่บ่จักแต่ปลากระได อืม มึงก็น่ะ อันนี้ค่อยๆเลือกหาไปสักก่อนพี่น้องครับ เพราะน้ำมันในแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้หมานทำใดเนาะพี่น้องเนาะ ออกสองร้อยห้าสิบก็ถือว่าพอฟังอยู่เนาะพอฐานเนาะ
พอฟังอยู่
<laughs> ได้แน่ว่าได้แน่ก็ว่ากันพี่น้องเอ้ยจังไหนก็บ่ขาดทุนแล้วล่ะเนาะมื้อนี้ เพราะว่าได้ปลาวันต้มเลยล่ะ พอได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ครับว่าท่านได้หาได้พี่น้องครับผมครับเพิ่งเริ่มพี่น้องครับผม เพราะน้ำท่านได้แห้ง อาซักคือไม่ขึ้นนู้นอาซักเข้าบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันยังจะว่าแต่ว่า
นี่แม่นี่แม่กูเอาปลาไหลตัวนี้กูว่าแท่งนี่แม่
เอ้ย
เฮ้ยเห็นทหารแดดรุ่งนี่แม่
ตาดีแท้
วัดนี้ขนาดไหน นี่นี่นี่
นั่น
บ่แม่นบอกบอกคุณตะปูความงู
เอาเอา
เนี่ย
ตาเหลียมาแท่งนี่บ้างเว้ย
มันหูมันบ่ล่ะ
แม่นเว้ย มันเหลียลงหนีแม่ตา ตาเหลียมาแท่งหนีกันนะผมมันแท่งมาเป็น
อ่านมันหาแท้งไง
แท่งเลย
หาดิ
เออเออเออโอ้ยเหยียบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มาแท่งวัดหนีกันนะ โอ้ยกูแท่งมาเป็นไหม
เออแทงรถ หันหันหันโอ้น้ำแตกขึ้นมาเลยวะพี่น้อง อ๋อ
เห็นหอดหางแดดลงแม่พ่อโนเรียนนี่เนี่ย แม่นดีๆเลยพันสักแท่งกันนะผู้แท่งเป็นนะ
อ๋อพี่น้องครับผมครับเปิดน้ำกันพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
ฮะ ลูกเล่นหางแบบไงไหม มันหมดผมไปแล้ว ก็นั่งตัก หลายหัวเอ้ยหางตักมา ปล่อยแม่
พี่น้องครับผมครับผม เริ่มหาไปเรื่อยก็พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ลุงเขียว จับโซ่พี่โซ่ลังแล้วไปจ้าเอา เอาไปหาพานทักก่อนดิโชว์ เอาละพี่น้องครับพานทักเขาเนี้ยตัวยากเอาล่ะ ลงน้ำคือเก่า หารถฟังกันละไปรอฟังบุละ อ่ะพี่น้องครับผมครับมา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 พี่น้องเอ้ย หาน้ำกันพี่น้องครับผมครับ เบิ่งน้ำกันเบิ่งก่อนมึงเนาะ อ๋อ อะไรเห็นว่าพญาเขียวผ้าเอาตีนเชียร์นั่นเชียร์แล้วไปท่านทักเออ เบิ่งนะพี่น้องครับผมครับพูดอ่ะ โอ้เอาละบ่ เฮ้ยมาทานพี่น้องครับครับมื่อนี้ มานมาแล้วพี่น้องครับครับเอา พอได้จับอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็จะเป็นปลาข้อลายพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็จะมีปลาข้อพี่น้องครับ ปลาดุกนี่บ่บันไดพี่น้องครับปลาดุกเพิ่งเห็นตัวเดียวนะครับเนาะ เนาะ อืม อันนี้กับพากันโอ้
บ่รู้มันบ่รู้มันเป็นดินใบไม้ซื่อๆเลยนะ
กดไม่ง่ายต่ออยู่พี่น้องครับพัดตักนี่ก็ได้
ถ้าบ่มีใบไม้บ่มีกินตมเลย
ถึกถึกเจ้าของเด้อ อ่ะ ถือว่าตมบ่รวมพี่น้องครับผมครับถือว่าบ่มีตมเลยก็ว่าได้พี่น้องครับผม อืมอืม ซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่ เอาแม่ โอ้ นั่นละสิ่งที่ต้องการ โทษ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  เออเอาละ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  มาตรฐานแล้วพี่น้องครับผมครับวันนี้ ตามเจียวเนี่ยโอ้ยแซ่บหลายเลยพี่น้องครับแมงดานี่ก็เลย
แม่งดาแม่วะนี่
อ่าแมงดาแม่ละ แมงดาแม่บ่หอมเท่าแมงดาผู้ได้ไหมบ่ครับลุงเขียว
แม่นครับ โอ้ยเล็กน้อยผู้นี้ไหม
มันกวาดทางน้ำให้ตัวนั่นน่ะ เออ
กดได้ครับ
กวาดทางน้ำกวาดทางน้ำเอาเอาโอเคโอเคพี่น้องครับผมครับวันนี้เอาพี่น้องครับวันนี้ก็เริ่มหากันนะครับเนาะ โอ้ยไปไหนครับบักเคอบักเคเฮาพ่อแล้วบ่
พ่อพ่อมิดซีรีว่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับครับ
ซีรี
เอาเร็วเอาเร็วเอาเอา เอา เอา เอาผู้ละทั้งหลังผู้ละปลาผู้ละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหาปลาเอาเบิดตัวนี้แม่ เอาหามเล็กน้อยหาปลาลาเร็วเร็วเอา เอาแล้วพี่น้องครับครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องครับมันคือบ่นอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ขาดขาดหน่อยขาดแรงไหนมึงเอาไปเลยมึงเด้อกำไรบ่ทันได้อ่านหาพี่น้องครับตอนนี้อ่านเอาทุนขึ้นก่อน อ่าพี่น้องครับเบอร์น้ำกันก่อนเอาแล้วบ่พ่อดาแล้วบ่ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องครับติดตามด้วยน้ำกันพี่น้องครับ
เห็นได้ไปลาตัวประกัน ฮะ ได้แล้วเดี๋ยวมุมไหนไปไหนไปบ้านสิบหกแล้วห้องไหน
อ่าพี่น้องครับผมครับทีมงานปะเนี่ยเอาเอาแล้วยองกันแล้วทางนี้เอา เอาแม่เอาแม่ ปั๊บเอา โอ้ยผ่านหักเอาแล้วผ่านหักเอาเฮ้ยเนี่ยโอ้ยลูกลูกฝนอายป่ะโอ้ยโอ้ยจับมือเดียวป่ะ เอาแล้วดูลูกฝนโอ้ยเราเลยเอา เบิ่งแล้วมาจับมือเดี๋ยวอยู่จริงเลยแม่จับปากเลยก็แน่นอนใช่ป่ะ เอาละพี่น้องครับผมครับผ่านทักเอ็ดแล้วพี่น้องเฮ้ย
กวดหาอีกลูกกวดหาอีกเร็วโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่เลย
ยังไรยังไร
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่
เอาแม่เอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวบังหัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องครับผมเอา
เห็นไปไหนเห็นไป
เอา ผู้หาหาไปพี่น้องครับครับเมื่อในรุ่นน้ำกันพี่น้องครับผมครับไปจะมาน้ำกัน มันหมุนแล้ว
เฮ้ย
ยังล่ะ เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอา
ลูกฝนลูกฝนจับไปลูกฝน
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
มันเสียไม่ค่อยๆลูกค่อยๆ
เอาแล้วเอา เอา ผ่านทักพอละเลยเอาลูกฝนชอบอ่ะนี่ นี่เป็นครับเนี้ยเว้ยว่าอายแล้วเนี่ยนะ
ย่านย่านไอพันผัก
เนี่ยยันอายมาทักพี่น้องครับครับเออเอาละมานี่ มาแล้วพี่น้องครับครับเคยไงเฮาพี่น้องเอ้ย
ไอ้โอ้ยละพัดทัน
เออ เอาแม่มาดังแม่
เอาคนอีกคนอีกอยู่ที่นี่ลูกบังไม่ครับบังไม่ เดี๋ยวเรียนบังไม่บังไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วพี่น้องครับครับเอา ติดตามพี่น้องเอ้ยมือนี่ เออ ปลาเฮามือนี่เป็นไงครับลูกเขียวปลาเฮามือนี่ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ มันสมมีบ่สองร้อยห้าสิบนี่
น้ำมันหลายปวด
พี่น้องเบิ่งนู้น พี่น้องครับ ผมอีก เออ โอ้ เบิ่งกันนะให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่แหละครับพี่น้องครับปลาบอกสองร้อยห้าสิบห้องกระไดพี่น้องเอ้ย
ได้เยอะโลครึ่งครับ
โลเครื่องบ่
ครับ
พูดละพูดเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเอา เอาแล้วเอา เอา เอา ใส่ละเอา เอา
มึงไปย่ออย่าไปย่อให้ลูกให้หลานเหยียบตะปูเด้อเหยียบไม่เด้
เออ เอา โอ้
อ
คือแน่นอนแต่ว่า จับเลยเผา โอ้ยแน่นอนแต่ว่าเอามาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนพี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว โอ้พี่น้องครับผมครับพันเป่าครับแม่แน่นอนแต่ว่า พี่น้องครับผมครับผมครับมื้อนี้ ปาดมันใหญ่กว่ามื้อนี้ นี่ลูกชายเจ้าของหนองพี่น้องครับครับมื้อนี้จับปลาโชว์ลูดลูดลูดออกไงนะลูดออกไงนะเออ
เอาเส้นทางเลยล่ะเส้นทางเลย
สุดยอดเลยพี่น้องครับครับสุดยอดยกโป้ยกโป้เนี่ยเอาไปใส่ถังใส่ถัง โอ้โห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 
ใส่เลยล่ะใส่เลย
เอาละมาเนี่ย
แม่เมื่อสองมีตัวเดียวนี่ละเฮาอ่ะ
เออจะหวังเลยมานี่
จะว่างแล้ว
โอ้ข้าแม่เจ้าของหนองมาจับไห่คือจะไม่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย
เอา
นี่ละพี่น้องครับผมครับมาเนี่ย
พันผักมาเทลงพันผักไปเนี่ย
อืม
พันผักเทลง
มึงกันนะ
น่าน
ตัวนี้ดิ
ครับผม
ยังไม่ยังไม่ได้เพิ่มยังลุงผลป่ะ
นี่แหละออกมาแล้วครับนี่ ยังพอถา สามตัว
เบิ่งนะพี่น้องครับผมครับนี่แหละพี่น้องครับปลามือนี่พี่น้องเอ้ย อืมเอาสิได้ประมาณโลกว่าสองโล เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ อ่ะพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็เก็บปลาอย่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสิเก็บสิ่งเก็บสองขึ้นนะประธานเนาะ
อุปกรณ์กลับบ้านมันบัดนี้
ครับพี่น้องครับครับผมครับก็เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ได้ สำหรับการเหมาสะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผลงานพี่น้องครับผมครับกับบ่ถือว่า อ่ากิริวกิริอย่างดอกพี่น้องครับผมครับ ก็ถือว่ากิริวกิริอย่างก็ถือว่าพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องครับก็ได้ปลาอยู่ดอกพี่น้องครับผมกะ พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องครับผมครับว่าหน่อยหลายสันใดกับประมาณนี้พี่น้องครับครับแต่ได้อยู่ประมาณปลาสักสองโลสามโลพี่น้องครับผมครับกับพ่อได้อยู่ก็กินไปนะครับเนาะ แต่ว่ากาทอดเด็ดก็คือได้ปลาไหลพี่น้องครับปลาไหลก็ได้อยู่ประมาณสักโลกว่าๆ ก็ถือว่าเป็นเป็นน้องแรกเลยพี่น้องครับที่เขาได้ ได้ปลาไหลเนาะลุงฝนเนาะ ก็ถือว่าได้ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องครับคลิปอันนี้น้องนี่ก็ได้ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับอันนี้ก็ จะกระแบ่งกันไปอยู่ไปกินนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับผมครับนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งน้ำกันก็ถือว่าประสบความสำเร็จน้องเนาะ
ครับผม
ครับผมครับจะฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในนะเด้อฝากสำหรับคลิปต่อๆไปนี่ครับการเมาสร้างเมาสาของเขานี่จะเป็นไหนจะทำเร็จแบบนี้บ่
ครับผม
จะมาแบบใดบ่
ครับ
นะครับเนาะ
ครับผม
จะฝากติดตามรุ่นไปน้ำกัน
รุ่นไปเรื่อยๆครับผม
เอาเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานฝากไว้สำนี้ครับผมครับ ครับผม